อยากรู้เหลือเกินใครคนหนึ่งบังเอิญใช่เธอหรือเปล่า
เรื่องเนี้ยผมยอมไม่ได้ อย่างเงี้ยเขาเรียกพยายามฆ่าชนะ
มันแค่เรื่องทะเลาะวิวาทธรรมดาเท่านั้นนะครับ ไม่มีอาวุธ
ใครว่าไม่มีใครว่าไม่มีฮะ อาวุธมาดิ มันไม่ใช่มีดของผม มึงไม่ต้องมาเถียง ก็มีดมันตกอยู่ใกล้ๆมึงอะ ถ้าไม่ใช่ของมึงแล้วจะเป็นของใคร โธ่ไอ้เพื่อนใครจะไม่เชื่อมึงไอ้คนไร้อนาคตจากมึงอะ เรื่องนี้มันต้องถึงที่สุดนะ ผมไม่มีประนีประนอมเด็ดขาด
ไม่ต้องห่วงหรอกครับยังไงเนี่ยผมก็ต้องให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย รอผมพิสูจน์หลักฐานให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
ไม่เป็นไรผมรอได้ ยังไงยังไงนะคดีนี้มันต้องเป็นคดีอาญา
นั่งครับนาย สมครับนาย
ทำไมไม่แกะแล้ว
หัวหน้าอยู่ไหน หัวหน้าคะหัวหน้า หัวหน้า หัวหน้า พี่แตงร้านคะหัวหน้าอยู่ไหนคะ
หัวหน้าไปธุระ มีอะไรเหรอวิ่งหน้าตื่นมาเชียว
แล้วแม่ล่ะจ๊ะพี่แตงร้าน แม่อยู่ที่ไหนอะแม่ล่ะ พี่แตงร้าน พี่พานถูกตำรวจจับ ฮะแม่พลโดนตำรวจจับเรื่องอะไรพลอย เดี๋ยวมากับพลอยก่อนจ้ะเดี๋ยวพลอยเล่าให้ฟังระวังนะจ๊ะเรื่องอะไรลูกกับพลอยก่อนจ้ะโดนตำรวจจับเรื่องอะไรพลอยบอกแม่สิว่าเรื่องอะไร
นี่มันข่าวเด่นเย็นนี้เลยนะเนี่ย
ฮัลโหล ไงตังร้าน อะไรนะ ไม่จริงอ่ะ นี่หัวหน้ารู้หรือยัง เออฉันจะไปเดี๋ยวนี้
เจ๊ค่ะบิลส่งของได้แล้วค่ะ ของจริงทุกใบเลยนะคะเจ๊
นี่เธอทำแทนฉันไปก่อนฉันจะรีบไปโรงพัก
เดี๋ยวจะไปโรงพักทำไมอะคะเจ๊จะไปหาผู้กองหรือว่า
จะบ้าเหรอเพลินอยู่ที่โรงพักฉันจะรีบไปหาเพลิน
จะรีบไปหาเพื่อนทำไมอะคะเจ๊ผัวก็ไม่ใช่ ลูกก็ไม่ใช่อะเจ๊เจ๊
ในหัวครับ ผมว่ามันเรื่องทะเลาะธรรมดา ทำไมถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่โตงี้ครับ
อะไรหัวหน้า นี่ลูกผมถูกทำร้ายนะ หัวหน้าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กเหรอ
แต่มันก็เด็กทะเลาะกันแค่นั้นเองครับ
โอ้โห หัวหน้ามันไม่ใช่แค่นั้นหรอกฮะมันมีอาวุธด้วย นี่ผู้กอง ผู้กองต้องจัดการนะถ้าผู้กองไม่จัดการเนี่ยผมถือว่าละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่
ในหัว หนักเกินไปหรือเปล่าครับ
เอาอะไรมาวัดหนักเบา เป็นเพราะว่าไอ้เพลินหรือเปล่าวะหัวหน้า
ไม่ใช่ฮะ ผมต้องการความจริงอะ
ความจริงอะเหรอไอ้เพลินน่ะมาทำร้ายลูกชายผม หรือว่าไงฮะผู้กอง
ใจเย็นสิครับ ยังไงเนี่ยผมก็ต้องให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายแน่นอนอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกครับในหัว
ใช่ใช่ต้องทำอย่างนั้น
ในหัวความดันลดลงแล้วนะคะ
ใช่ดิก็ดีดิอารมณ์ดีนี่มันก็ต้องลดลงสิ ใช่ไหม
บอกแล้วใช่ไหมว่าให้เลิกทำตัวแบบนี้มันเสียเปรียบคนอื่นเขา
คนจนอย่างผม ก็เสียเปรียบคนรวยยังวันยังค่ำอะ
เพลินนะอย่าพูดแบบนี้สิทุกคนกำลังหาทางช่วยเหลือนายอยู่นะ
คุณไปเถอะอย่ามาใกล้ผมเลย ประเดี๋ยวจะซวยตามไปด้วย
เพลิน ทำไงดีเนี่ย พี่ชาญ
นี่ไม่มีตาเหรอ
ขอโทษ ฉันไม่ทันเห็น
นี่เธออีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะเพลินมาที่โรงพักก็เพราะเธออะ
อะไรทำให้เธอคิดแบบนั้นล่ะ
ก็ตั้งแต่เธอมาเหยียบที่พังงาเนี่ยที่เนี่ยมีแต่เรื่องเดือดร้อนเพลินวุ่นวายตลอดเวลา
ถ้าเธอจะคิดแบบนั้นก็ตามใจช่วยไม่ได้ฉันขอตัวก่อนนะมีธุระ
นี่เดี๋ยว ฉันบอกเธอไว้ก่อนนะว่าเพลินแฟนฉัน
เหรอเพลินเขาบอกเธอหรือว่าเธอคิดเอาเองล่ะ
นี่ยี่ลองเก๋ นี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย เพลิน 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 เป็นยังไงบ้างอะ หันมาคุยกับอ้อยหน่อยสิ
ผมไม่มีอะไรจะพูดจ้อยกลับไปเถอะ
ไม่ได้นะยังไงอ้อยก็ต้องช่วยเพลินให้ได้ เพลินไม่ต้องเป็นห่วงนะ เป็นตายยังไงอะอ้อยก็ต้องช่วยเพลินออกจากที่นี่ให้ได้คอยดูสิ ระวังนะจ๊ะแม่
พลอยพลอยเร็วๆเข้าสิลูก พี่เพลินจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้หัวหน้าก็ไม่อยู่โธ่ลูกเอ้ย
พลอยว่าเราต้องหาคนช่วยแล้วนะแม่
ใครล่ะลูกหัวหน้าก็ไม่อยู่นี่
นึกได้แล้วเดี๋ยวแม่ไปโรงพักก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพลอยไปหาคนช่วย
เดี๋ยวพลอยแม่ไปด้วยไหม
เฮ้ยไม่ต้องหรอกจ้ะแม่คนนี้แม่ไม่รู้จักหรอกแม่รอตรงนี้แป๊บเดียวนะจ๊ะเดี๋ยวพลอยรีบไปรีบมาจ้ะแม่
คุณคมสันคะ มีคนมารอพบค่ะ
บอกหรือเปล่าว่าเป็นใคร
ไม่ทราบค่ะ บอกแต่ว่าชื่อพลอยอะค่ะ
ให้เข้ามาได้
ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับคุณพลอย
คุณคมสันคะพลอยขอร้องนะคะอย่าเอาเรื่องพี่เพลินเลยนะคะได้โปรดนะคะคุณคมสัน
โธ่คิดว่าเรื่องอะไรเชิญนั่งก่อนครับคุณพลอย
ค่ะ
ใช่ครับ คุณพลอยสบายใจได้เลยนะครับ ผมไม่เอาเรื่องพี่เพลินของคุณพลอยหรอก
จริงนะคะ
จริงสิครับ
คุณคมสันนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะคะ
คนที่คุณคมสันสั่งโทรมาค่ะ คุณจะรับสายหรือเปล่าคะ
งั้นเดี๋ยวพลอยขอตัวกลับก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรครับคุณพลอยเดี๋ยวผมขับรถไปส่ง
ไม่ดีกว่าค่ะ พอดีแม่ของพลอยรออยู่ พลอยขอบคุณคุณคมสันมากนะคะ
คุณพลอยครับ ระหว่างเรา ยังเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
งั้นพลอยขอตัวก่อนนะคะ
ยายเฟิร์นสายยังอยู่ใช่ไหม ไอ้ศักดิ์จัดการได้เลยนะ
โทษนะคะโทษนะคะ แม่ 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 ใครก็ได้ค่ะช่วยเรียกรถโรงพยาบาลให้ทีใครก็ได้เรียกรถพยาบาลเลยยังนะคะแม่ แม่โทรตามรถพยาบาลให้ด้วยค่ะแม่อย่าเป็นไรนะจ๊ะแม่
ถ้าเราไม่เคยรัก ก็คงไม่เจ็บอย่าง
แต่ทำไมน้องเก๋ต้องเป็นเดือดเป็นร้อนแทนนายเพลินขนาดนี้ด้วยอะคะ
เข้ามาในใจทำไม